สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับปีใหม่เลือดเสี่ยจุดประทัดฉลองหน้าบ้านมือปืนอาศัยจังหวะเสียงดังยิงถล่มดับสยองนะครับ เมื่อเวลาเที่ยงคืน5 นาทีนะครับวันที่1 มกราคม 2559 พันตำรวจโทพิชัย ผู้พรหมินทร์พนักงานสอบสวนสภ.ช้างกลางจังหวัดนครศรีธรรมราชได้รับแจ้งเหตุยิงกันที่หน้าบ้านหมู่ 7 ตำบลสวนขันอำเภอช้างกลางมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัส รับแจ้งแล้วจึงรายงานให้ผู้บัญชาทราบตามลำดับขั้นจากนั้นจึงพร้อมด้วยพันตำรวจเอกเทียนบานทิพย์ผู้กำกับการสภ.ช้างกลางและเจ้าหน้าที่มูลนิธิสยามรวมใจปู่อินเขตฉวางรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ เมื่อไปถึงหน้าบ้านดังกล่าวมีทั้งลูกน้องและภรรยากำลังประคองร่างผู้ถูกยิงเพื่อช่วยเหลืออยู่โดยพบร่างนายศักดาแจ้เจริญกุล อายุ 40 ปีนอนจมกองเลือดอยู่ในสภาพถูกยิงด้วยอาวุธปืนลูกซองเข้ากลางแผ่นหลัง 5-6 แห่ง ยังหายใจรวยรินจึงรีบนำส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระยุหราชฉวาง แต่เมื่อถึงโรงพยาบาลได้ไม่นานนายศักดาทนพิษบาดแผลไม่ไหวได้สิ้นใจตายในเวลาต่อมาที่โรงพยาบาลดังกล่าว ขณะที่ตำรวจพบปลอกกระสุนปืนลูกซอง1ปลอกจึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน จากการสอบสวนนางกัญจนาอายุ 46 ปีภรรยาของนายศักดาผู้ตาย ให้การกับตำรวจว่าผู้ตายมีกิจการร้านรับซื้อน้ำยางพารามาทำยางแผ่นและยังมีโรงรมยางและมีฐานะดีคนหนึ่งก่อนเกิดเหตุนายศักดาพร้อมลูกน้องได้ออกไปที่หน้าบ้านเพื่อจุดประทัดฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ปรากฏว่าช่วงที่ ประทัดกำลังดังอยู่นั้นคนร้ายมาซุ่มอยู่ในบริเวณข้างบ้านแล้วใช้อาวุธปืนยิงใส่ร่างนายศักดาจนล้มฟุบสิ้นใจตายแล้ว คนร้ายก็หลบหนีไป พันตำรวจเอกเทียนทิพย์ บานทิพย์นะครับผู้กำกับการสภ.ช้างกลางกล่าวว่าคนร้ายน่าจะมาเพียงหนึ่งคนเป็นคนในพื้นที่ ซึ่งจะทราบว่านายศักดาผู้ตายจะออกมาจุดประทัดฉลองวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ทุกปีโดยอาศัยช่วงที่ผู้ตายจุดประทัดฉลองปีใหม่เสียงดังอยู่แล้ว ใช้อาวุธปืนยิงจนกระทั่งเสียชีวิตที่โรงพยาบาล ส่วนสาเหตุตอนนี้กำลังสอบสวนอยู่ซึ่งมีหลายประเด็นทั้งเรื่องโกรธแค้นส่วนตัวซึ่งผู้ตายเป็นคนพูดจาโผงผาง อาจจะพูดจาไม่ถูกหูกับคู่กรณีทำให้โกรธแค้นจึงตามไปยิงถึงบ้านนะครับ นอกจากนั้นตำรวจยังได้ตั้งประเด็นเรื่องชู้สาวซึ่งตอนนี้กำลังสอบสวนอยู่อย่างไรก็ตามได้สั่งการให้พนักงานสอบสวนเร่งสอบสวนพยานทั้งภรรยาและลูกน้องของผู้ตายที่อยู่ในที่เกิดเหตุเพื่อรวบรวมหลักฐานออกติดตามคนร้ายมาดำเนินคดี ตามกฎหมายต่อไป หลังจากเจ้าหน้าที่ ร่วมกันชันสูตรศพแล้วจึงมอบให้กับญาตินำไปจัดการบำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไปนะครับ